รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฝนชุ่มฉ่ำแต่เช้าทีเดียวนะครับผมไปดูไฮไลท์จากการประชุมสัมมนาสำคัญที่เกิดขึ้นในบ้านเรานั่นคือเรื่องของ ซี แอล เอ็ม วี ที Forum สองพันสิบหก ที่จัดขึ้นที่บ้านเรานะครับโดยมีรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจจากกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ที ตัว ที ต่อท้ายก็คือ Thailand นะครับมีกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามแล้วก็ไทยรวมทั้งกลุ่มนักธุรกิจและก็สื่อมวลชนจากประเทศไทยในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ร่วมงานกว่า เจ็ดร้อย คนนะครับท่านนายกไปกล่าวปาฐกถาด้วยนะครับท่านนายกบอกว่ากลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ที เนี่ยเป็นประเทศเล็กที่ยืนในเวทีโลกต้องทำให้กลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที เป็นแกนกลางให้ได้ที่จะช่วยให้อาเซียนก้าวไปข้างหน้าและก็มีบทบาทในเศรษฐกิจโลกการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมห่วงโซ่การผลิตและก็ห่วงโซ่มูลค่าเพิ่มก็จะยิ่งเพิ่มบทบาทของ ซี แอล เอ็ม วี ที และอาเซียนที่มีต่อเศรษฐกิจโลกมากขึ้นนะครับนี่เป็นการประชุมที่มีความสำคัญและก็น่าสนใจมากๆครับส่วนการบินไทยครับแหมการบินไทยล่าสุดทางกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยคุณจรัมพรโชติกเสถียรนะครับบอกว่าหลังประชุมคณะกรรมการของการบินไทยก็ได้เห็นชอบครับแผนการขยายแล้วก็เปิดเส้นทางการบินใหม่ตั้งแต่ไตรมาสสี่ปีนี้เป็นต้นไปเนื่องจากพร้อมในการขยายธุรกิจเพื่อสร้างความเติบโตเทียบเคียงกับคู่แข่งในฐานะสายการบินแห่งชาติปัจจุบันก็มีการวางแผนขยายเส้นทางในสี่ช่วงตารางบินโดยแผนการเปิดเส้นทางบินครั้งนี้จะขยายไปยังตลาดที่มีศักยภาพสองเส้นทางประกอบด้วยกรุงเทพเตหะรานอิหร่านนะครับสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์ซึ่งจะเริ่มต้นหนึ่งตุลาคมนี้และเส้นทางกรุงเทพมอสโกรัสเซียที่เป็นเส้นทางบินเดิมก็จะมีการนำกลับมาพิจารณาเปิดบินใหม่สี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์เริ่มต้นหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับนอกจากนั้นครับทางการบินไทยเนี่ยมีแผนจะขยายธุรกิจการบินอย่างต่อเนื่องแล้วก็เตรียมเปิดรับลูกเรือใหม่ถึงหกร้อยคนอายุไม่เกินยี่สิบสี่ปีมีสัญญาทำงานสามปีและก็สามารถต่ออายุได้อีกสามปีด้วยเพื่อมุ่งหวังจะเจาะกลุ่ม First Jobber หรือนักศึกษาจบใหม่ที่ต้องการหาประสบการณ์นะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นสตอรี่ดีที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์แล้วก็ความหวังในการจะเห็นสายการบินแห่งชาติก็คือการบินไทยเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็น่าจะสร้างความคึกคักให้กับหุ้นของการบินไทยได้บ้างด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงของประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา คำถามถามว่าบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอส บี ประเทศไทยให้ราคาเป้าหมายหุ้นคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนไว้ที่เท่าไหร่นะครับระหว่างข้อหนึ่ง สี่สิบแปด บาท หรือข้อสอง ห้าสิบแปด บาท คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่ง สี่สิบแปด บาทนั่นเองนะครับรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีมีดังต่อไปนี้ครับคุณปัณณรดาใจยงนะครับได้รับผลิตภัณฑ์บอดี้โลชั่นจาก Beauty Community จำกัดมหาชนคุณธนพลจิละพลจรูนนะครับได้รับหนังสือจากติ๊งไปยอนเรื่องเที่ยวเกียวโตคุณลักษณทินเลิศสุรนนท์นะครับได้รับหนังสือจากติ๊งไปยอนเรื่องขายของออนไลน์รวยได้รวยดีคุณวีระโนลือชาได้รับหนังสือจากติ๊งไปยอนเรื่องเก่งอสังหาลงทุนแค่หมื่นได้คืนเป็นล้านนะครับคุณยุพาทิพย์ทวีชาญและคุณเกียรติกรสุขกลับได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบยอนเรื่องรวยหุ้นด้วยระบบผลประโยชน์หรือ วี ไอ โดยคุณพิชัยจาวลานะครับเล่มนี้น่าอ่านมากๆและรางวัลที่หนึ่งครับเป็น gift voucher มูลค่า สี่พัน บาทนะครับจากเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทบ้านพักบ้านโดมจูเนียร์สองวันหนึ่งคืนพร้อมอาหารเช้าสำหรับสองท่านกิจกรรมเครื่องเล่นและสวนน้ำณเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมูลค่า สี่พัน บาทได้แก่คุณสลันพรอัศวบุญเสถียรคุณสลันพรอัศวบุญเสถียรนะครับได้รับ gift voucher รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สี่พัน บาทนะครับขอแสดงความยินดีกับทั้งเจ็ดท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีด้วยนะครับคุณผู้ฟังที่ร่วมกิจกรรมและพลาดไปลุ้นกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับเอาละครับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับเดี๋ยวไปติดตามดูครับเรื่องของทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้จะเป็นอย่างไรแน่นอนแล้วครับไฮไลท์อยู่เรื่องของ Brexit การจะออกหรือจะอยู่ของอังกฤษจากสหภาพยุโรปนะครับผมเชิญท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณสุโชติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
มองยังไงกับตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ทางบล.เค จี ไอ ก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up หรือแกว่งตัวขึ้น โดยอันนี้ผมขอพูดในเชิงของแนวรับแนวต้านทางเทคนิคก่อนที่จะบอกว่าเป็นลักษณะของการ
ครับ
sideway up ก็คือมองแนวรับที่ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า จุด
ครับ
นะครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดสำหรับครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน
นะครับแสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็น sideway up แล้วก็แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมกลับมาดูประเด็นนะฮะที่น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับไล่เรียงจากเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ หน่อย
ครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่าจะเอา A share ของจีนเข้ามาคำนวณด้วยล่าสุดเห็นบอกว่าจะเลื่อนออกไปเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
เขามองในเรื่องของความน่าเชื่อถือแล้วก็การเข้าลงทุนของต่างชาติ
อืม
ว่าการเข้าถึงหุ้นจีน เข้าถึงได้แบบเต็มที่แค่ไหน ซึ่งตรงนี้ทางต่างชาติเขามองยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือลดความกังวลของเม็ดเงินไหลออกจากหุ้นไทยนะครับ
พอ เอ็ม เอส ซี ไอ เลื่อนยังไม่เอา A-share เข้ามาคำนวณเนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้ลดความกังวลในเรื่องเงินทุนไหลออกจากตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
ใช่ครับ
ก็ความกังวลลดลงนะครับแต่
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ยังไม่ปิดโอกาสใช่ไหม
ใช่ครับ เท่าที่เขามีการแจ้งออกมาคือยังไม่ปิดโอกาส
อันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ผ่อนคลายไปเปราะหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเปราะสำคัญน่าจะอยู่ปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นช่วงสองสัปดาห์สุดท้าย
นะแน่นอนครับตอนนี้ใครๆก็พูดถึงเรื่อง Brexit ว่าอังกฤษเนี่ยจะลงประชามติออกจากสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับ
ครับ
ทำไมทั่วโลกถึงให้ความสนใจและให้น้ำหนักมากสำหรับเรื่องนี้แหละครับคุณสุโชติ
ครับ ตรงนี้เนี่ยทางนักเศรษฐศาสตร์ของทาง เค ที ไอ ยังไม่มีการประเมินในเรื่องของผลกระทบต่อ จี ดี พี ของทางอังกฤษแล้วก็ของทางยูโรนะครับว่าจะมีผลกระทบยังไงนะ
ครับ
เพราะเขามองว่าไม่น่าจะกระทบมากนักนะครับในเรื่องของทาง
อืม
จี ดี พี
ครับ
ในเรื่องผลการผลิตจริงๆ เพราะว่าทางอังกฤษเองเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่ในเรื่องของการผลิตหรือการนำเข้าต่างๆแล้ว แต่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความกังวลในเรื่องของค่าเงิน
อืม
ก็มี sentiment ออกมาในเรื่องของค่าเงินว่าค่าเงินปอนด์จะมีการอ่อนค่าลง
ครับ
ค่าเงินยูโรอาจจะอ่อนค่าลง ถ้าเกิดว่าทางอังกฤษออกมา
อืม ครับดอลลาร์ก็จะแข็งนะ
นะครับ ดอลลาร์ก็จะเกิดการแข็งค่าขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ตลาดเงินทั้งโลกเนี่ยเริ่มเข้ามาจับตาดู เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินเนี่ยมันมีผล ถามว่ามีผลยังไง
ครับ
อันดับแรกเลย สินค้าโภคภัณฑ์ ราคาน้ำมัน อันนี้เห็นชัดนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของความกังวลเรื่องของ supply ราคาน้ำมันเนี่ย เรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีผลเหมือนกัน ถ้าค่าเงินแข็งน้ำมันอาจจะลง
ครับ
นะครับ อันนี้คือปัจจัยที่หนึ่ง แล้วก็ตลาดหุ้นใน emerging market หรือตลาดเกิดใหม่
อันนี้จะไม่เป็นผลดีใช่ไหม
ไม่เป็นผลดีถ้าดอลลาร์แข็ง สิ่งนี้ก็เลยทำให้เป็นปัจจัยที่อาจจะเข้ามากระทบตลาดหุ้นไทย เพราะฉะนั้นทาง เค ที ไอ ก็เลยมองเป็นลักษณะของการ sideway
อืม
up มองว่าถ้าอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปจริง อาจจะมีการย่อตัวของดัชนีลงบ้างนะครับ
จะเป็นปัจจัยลบระยะสั้นใช่ไหม
อ่าเพราะเรายังคงเชื่อในเรื่องของ จี ดี พี ไทยที่น่าจะแข็งแกร่งอยู่
ผมย้อนนิดเดียวนะทาง
ครับ
เค จี ไอ เนี่ยคาดการณ์ความน่าจะเป็นอังกฤษเนี่ยมีแนวโน้มจะออกหรือมีแนวโน้มว่าน่าจะยังอยู่ครับเนี่ย
ครับ ถ้าเอาตามผลโพลเลยละกันนะครับ
ครับ
น่าจะออก
น่าจะออกนะ
นะครับ แล้วก็ดูจาก sentiment ที่เกิดขึ้นในตลาดปริวรรตเงินตราหรืออัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
ตอนนี้ส่งสัญญาณว่าน่าจะออก
อืม
นะครับ
ครับน่าจะออกแล้วน่าจะเป็นปัจจัยลบต่อตลาดหุ้นบ้านเราและตลาดหุ้นในตลาดเกิดใหม่ในระยะสั้นๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่น่าจะเป็นปัจจัยลบระยะยาวใช่ไหม
ไม่น่าจะเป็นระยะยาวครับ
นะน่าจะเป็นปัจจัยลบระยะสั้นๆนะครับ
ครับ
แล้วกลยุทธ์การลงทุนถ้าแนวโน้มเป็นอย่างนี้เนี่ยทาง เค จี ไอ แนะนำยังไงล่ะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนต้นก็คือเป็นลักษณะของการ sideway up ย่อตัวลงมาคือการซื้อ
ครับ อ๋อ sideway up แต่ให้ถือเป็นโอกาสดี
นะครับ ครับ
ให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสซะเลย
ครับ
ย่อลงมาให้ทยอยเก็บใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าทยอยเก็บเนี่ยหุ้นสเปคแบบไหน น่าจะทยอยเข้าไปสะสมบ้างแล้วครับคุณสุโชติ
ครับ อันนี้ขอไล่ logic นิดนึงนะครับถ้าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะเกิดการแข็งค่าขึ้น
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ ก็คือกลุ่มพลังงานนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นปตท ปตทสผ
อืม
ตัวหลักๆอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของราคาน้ำมันที่มันอาจจะอ่อนตัวลง เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงกลุ่มพลังงานก่อน อันดับที่หนึ่ง
อืม
นะครับ อันดับที่สองกลับมาหาหุ้นที่เป็นโฟกัสเกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศ เพราะเราเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยการบริโภคในประเทศของไทยเองนะครับ จะค่อนข้างดูแข็งแกร่ง
อืม
ก็จะเห็นจาก จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งออกมาค่อนข้างดูดี ตอนนี้ฝนก็เริ่มตก
อ่า
นะฮะ เพราะฉะนั้นภาคการเกษตรน่าจะเริ่มที่จะดีขึ้นในช่วงไตรมาสที่สาม
ความกังวลเรื่องภัยแล้งก็ลดลงมาได้บ้าง
ครับ
อ่าแต่ว่ายังต้องจับตาดูอยู่นะ
ครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากหินข้อมูลเพิ่มเติม
อืม ครับ
ในเรื่องของภัยแล้งนิดนึง ตัวเลขตอนนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับภาวะปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนิโญ
ครับ
ที่ทำให้เกิดภัยแล้งในบ้านเราเนี่ย
อืม
นะครับ ตอนนี้มีตัวเลขทางวิชาการออกมาว่ามันจบลงแล้ว
อ๋อภัยแล้งน่าจะจบลงแล้ว
ครับ มันจบลงแล้วนะครับเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดคือขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเท่านั้นเอง
อืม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  ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลโดยเฉพาะควรจะไปตกเหนือเขื่อนเยอะๆไม่ใช่ไปตกปลายเขื่อน
<laughs> ใช่ครับ ครับ
มันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่ครับ ขอเท่านั้นเองนะครับ
<laughs> อ่า
เพียงแต่ภัยแล้งก็จบแล้ว
ครับก็จะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มอุปโภคบริโภคในบ้านเรา
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มที่ผมเลือกมาเป็นตัวเด่นๆ ก็จะเน้นไปในลักษณะเกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศ รวมถึงการลงทุนภาครัฐ
การลงทุนภาครัฐด้วย
ครับ
ตอนนี้โครงการต่างๆก็กำลังจะทยอยถูกผลักดันออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อัน
รวมทั้งเรื่องรถไฟด้วยใช่ไหม
ครับ อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยจะเริ่มเห็นละ ตอนนี้ก็คือโครงการสุวรรณภูมิเฟสสอง
ครับ ครับ
ยื่นซองประมูลแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับโครงการแรก มันก็จะปลดล็อก sentiment ของนักลงทุนในตลาดว่าภาครัฐเริ่มที่จะเริ่มเคลื่อนไหวการลงทุนแล้ว
อืม
นะครับ
เอาละครับถ้าธีมเป็นแบบนี้แล้วเราลงมาดูเป็นลายหุ้นทีละตัวทีละตัวนะครับ
ครับ
ขอโฟกัสไปที่หุ้นเด่นในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยนะครับ
ครับ
ขอไม่เยอะขอไม่เกินสามบริษัทครับ
มาดูตัวแรกก่อนละกัน ตัวแรกขอเป็นหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มบ้าน
ครับ
เรามองว่าตอนนี้ในเชิงของ valuation หรือมูลค่าเหมาะสมของมันน่าสนใจแล้ว
ครับ
เราเลือก top pick ตอนนี้เป็นหุ้นอนันต์
บริษัทอนันดาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตัวย่อก็คืออนันต์นั่นเอง
ครับ
ชอบตรงไหนครับ
ครับ สำหรับตัวอนันต์ อันดับแรกผมพูดในเชิงของภาพอสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยก่อน
ครับ
ทาง เค จี ไอ ประเมินว่าผ่านจุดต่ำสุดแล้ว
อืม ครับ
และครึ่งปีหลังจะเริ่มดีขึ้น
อืมผ่านจุดต่ำสุดแล้วถึงจุดต่ำสุดแล้วครึ่งหลังของปีน่าจะดีขึ้นน่าจะฟื้น
นะครับอันนี้คือ ครับ ใช่ครับ อันนี้คือ logic ที่หนึ่ง
ครับ
มาดูประเด็นที่สองว่าทำไมถึงเลือกหุ้นอนันต์
ครับ
ตัว พี อี ratio ตอนนี้ของกลุ่มอสังหา เรียกว่าเกือบที่จะเท่ากันทุกตัวคือประมาณ แปด เท่า
แปดเท่านี้ถือว่าต่ำนะถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่มอื่นๆใช่ไหม
ครับ ถือว่าไม่แพง อนันต์เนี่ยมี พี อี ใกล้เคียงกับตัวกลุ่มอสังหาตัวอื่น แต่ ในเชิงของการเติบโตของกำไร ปีนี้เราประเมินว่าอนันต์เนี่ยจะมีกำไรโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year
แสดงว่าคอนโดของเขายังขายดีใช่ไหม
ครับ ส่วนใหญ่จะโอนที่ครึ่งปีหลัง
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นหุ้นที่ พี อี ต่ำ
อืม
และมีอัตราการเติบโตที่เด่นกว่าเพื่อนๆ
พี อี ก็ต่ำคือราคาไม่แพง
ครับ
แถมยังมีอัตราการเติบโตเนี่ยเกินหน้าเกินตาเพื่อนด้วย
ครับ
อนันดาถือว่าเด่นเรื่องปันผลด้วยไหม
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยปกติแล้วปันผลจะไม่ได้สูงเป็นระดับ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เป็นจุดขายของกลุ่มนี้ใช่ไหม
นะครับ ไม่ใช่จุดขายของกลุ่มนี้ แต่ว่าในส่วนของปันผลเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูในเชิงของตัวปันผลปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ
อ่า ไม่ได้ขี้เหร่แต่ไม่ได้เป็นจุดเด่น
นะครับ นี่เป็นจุดแข็งสำคัญ สองสาม ข้อนะครับ
ครับ
ของทางอนันดา ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย ซื้อถือหรือขายหุ้นของอนันต์ครับ
แนะนำซื้อ
ครับ
ให้ราคาพื้นฐานเหมาะสมอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ นะครับ
และคอมเมนต์ซื้ออนันดา ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ด้วยราคาพื้นฐานเป้าหมายที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
ซื้อนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมาย สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วเข้าซื้อได้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ในจังหวะของการเข้าซื้อ ผมขอดูในเชิงของเทคนิคเข้ามาประกอบนะครับ
ครับ
แนวรับจะอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบ นะครับ
อืม แถวแถว สามบาทเจ็ดสิบ เนี่ย ทยอยเก็บ
ครับ
อนันดา ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนได้นะครับ
ครับ
นี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรกจากกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
อนันดา ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองครับ
สำหรับหุ้นเด่นตัวที่สอง เมื่อกี้มีพูดไปแล้วในเรื่องของภาคการลงทุนภาครัฐนะครับ การลงทุนภาครัฐเนี่ย ตัวที่เรามองว่าน่าจะได้อานิสงส์ไปด้วย
ครับ
ก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการขายวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ตัวหนึ่งที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นตัวที่ พี อี ต่ำเหมือนกัน
อืม
คือหุ้น Tasco
หุ้นขายยางมะตอย
ครับ ชื่อเต็มคือ Tipco Asphalt
บริษัท ทิปโก้ แอดฟาลจำกัดมหาชนหรือว่า
นะครับ
Tasco นะครับ
ครับ
ชอบตรงไหนครับ
ครับ สำหรับตัว Tasco เอง ในเชิงของ valuation ก่อน เมื่อกี้แตะไปแล้วว่า พี อี ต่ำ
ครับ
ตอนนี้ พี อี อยู่ที่ แปดจุดห้า เท่า
พี อี อยู่ แปดจุดห้า เท่านะครับ
ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ พี อี ต่ำกว่าตัวอื่นๆในกลุ่มวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ที่โดยเฉลี่ยเนี่ยส่วนใหญ่จะ สิบสองถึงสิบห้า เท่าขึ้นไป
เพื่อนๆแพงกว่านี้
นะครับ
นี่แค่ แปดจุดห้า เท่าเท่านั้นเอง
ครับ แล้วก็ในเชิงของกำไร ครึ่งปีแรกอาจจะไม่ได้มากนัก
ครับ
เพราะเป็น low season
ครับ
นะครับ high season ของธุรกิจยางมะตอยเนี่ยจะอยู่ที่ไตรมาสสามและสี่
เอาประมาณครึ่งหลังของปีเป็นไฮซีซั่นของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่เดือนมิถุนายนแล้ว
ครับ
ผมเลยมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมได้
อ๋อ ช่วงพีคๆจะอยู่ครึ่งหลังของปีนี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วราคายางมะตอยเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวขึ้นกับราคาน้ำมันได้ไหม
ใช่ครับ ราคายางมะตอยตอนนี้เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งนะครับก็คือวิ่งตามราคาน้ำมันในส่วนหนึ่ง
อืมนอกจากนั้นเนี่ยการขายยางมะตอยของ Tipco Asphalt ไม่ได้ขายในประเทศเท่านั้นยังขายไปยังต่างประเทศอีกจำนวนไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ตลาดหลักน่าจะเป็นอยู่ทางจีนที่ไปเปิดตลาดนะครับ
นะครับเอาละครับนี่คือจุดแข็งสำคัญต่างๆของทาง Tasco หรือว่า Tipco Asphalt จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยซื้อถือหรือขายครับ
แนะนำซื้อตัว Tasco นะครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมายอยู่ที่สี่สิบหกบาทนะครับ
และคอมเมนต์ซื้อ Tipco Asphalt จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ด้วยราคาเป้าหมายสี่สิบหกบาทนะครับ
ครับ
แล้วระดับในการเข้าซื้อสะสมล่ะครับ
สำหรับตัว Tasco เองราคาที่ผมมองว่าน่าจะเข้าซื้ออยู่ที่บริเวณยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์
ครับ ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ทยอยเก็บสะสมนะครับ
ครับ
ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ของ Tasco นะครับ
ครับ
ราคาหุ้นช่วงนี้เริ่มเสถียรมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเก็บสะสมได้ที่แถวๆยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับเอาละไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายตัวที่สามปิดท้ายกันเลยครับ
ครับเป็นเรื่องของการบริโภคในประเทศเช่นเดียวกันคือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับบัตรเครดิต เคที
ครับ
ซี นะครับหรือกรุงไทยการ์ด
บริษัท เค ที ซี หรือว่าบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ชอบตรงไหนครับ
สำหรับตัว เค ที ซี นะครับวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมเลือกตัวที่ พี อี ต่ำสองตัวแล้ว
เลือกราคาไม่แพงอ่ะ
ครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าตลาดอยู่ในช่วงของการผันผวน
ครับ
พี อี ต่ำได้เปรียบไว้ก่อน
ครับ
เค ที ซี ตอนนี้ พี อี ต่ำสิบเท่าเช่นกัน
อืม
นะครับอยู่ที่บริเวณ เก้าจุดห้า เท่า
พี อี เก้าจุดห้า เท่านะครับสำหรับ
ครับ
เค ที ซี นะครับ
ครับแล้วก็ในเชิงของพื้นฐานเองสำหรับตัว เค ที ซี เนี่ยทางฝ่าย Research เค จี ไอ ประเมินกำไรปีนี้โตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กำไรจะโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับถือว่าสูงไหมถ้าเทียบกับเพื่อน
ครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้สูงมากนัก
อืม
แต่ในเชิงของตัว พี อี ถือว่าเป็น พี อี ที่ต่ำถ้าเทียบกับการเติบโต
ครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองมี upside นะฮะต้องบอกว่ามี
อืม
upside ในเรื่องของประมาณการเราด้วยเพราะว่าทาง เค ที ซี เนี่ยเพิ่งที่จะได้รับการปรับ credit rating จาก A ลบเป็น A บวก
โอ้อันนี้ส่งผลเลย
ส่งผลกับสถาบันการเงินแน่นอน
ครับ
ต้นทุนทางการเงินจะลดลงขณะที่ฝั่งรายได้หรือฝั่งการใช้บัตรเครดิตจะเห็นว่านโยบายภาครัฐที่ออกมากระตุ้นการท่องเที่ยวผมเชื่อว่าเป็นตัวกระตุ้นการใช้บัตรเครดิตโดยตรง
ครับก็เลยชอบตัว เค ที ซี นะครับ
ครับ
พี อี ก็ยังต่ำสิบนะครับ
ครับ
แถมมีอัตราการเติบโตเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยปีนี้
ครับ
นะครับและราคาหุ้นน่าจะยังมีอัพไซด์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยซื้อถือหรือขายครับ
แนะนำซื้อหุ้น เค ที ซี นะครับ
ราคาเป้าหมายครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
และคอมเมนต์ซื้อบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ
ครับ
แล้วซื้อได้เมื่อไหร่ครับ
ตัว เค ที ซี ผมประเมินแนวรับเอาไว้ที่เก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์
ซื้อแถวแถวเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ป้วนเปี้ยนแถวนี้เนี่ยทยอยเก็บได้เลยนะครับ
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานไว้ที่ประมาณหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะโอ้โห
ครับ
แก็บเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับราคาที่แนะนำให้ทยอยเข้าซื้อ
ครับ
เทียบกับตัวราคาเป้าหมายนะครับ
ครับ
นี่คือ สาม หุ้นเด่นจากมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยประกอบด้วย อนันดา ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ ตามด้วยบริษัท ทิปโก้ แอดฟาล จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย สี่สิบหก บาท และบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุน เชิญครับคุณสุโชติ
ครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นในช่วงสัปดาห์หน้า น่าจะมีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปในเรื่องของ
ครับ
Brexit แต่ต้องบอกว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะ wait and see นะครับ wait and see รอภาพของการย่อตัวลงมาแล้วค่อยเข้าสะสมนะครับ โดยระดับที่เรามองว่าน่าจะเข้าสะสมได้ เมื่อกี้พูดในเชิงของเทคนิคคือ หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับ
แต่ในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยทางฝ่าย Research เค จี ไอ มองนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งสี่สองศูนย์ คือน่าซื้อ
อืม ต่ำกว่า หนึ่งสี่สองศูนย์ เนี่ย ทยอยซื้อได้เลย
ครับ คือน่าซื้อแล้วนะครับ
ครับ
ในเชิงของ พี อี ratio ของตลาดหุ้นไทยตอนนี้
ครับ
นะครับ เรามองว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณในการเข้าซื้อนะครับ
ครับ
ถ้าหลุดจาก หนึ่งสี่สองศูนย์ ลงไปนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้มองวิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อย
ครับ
จากกรณีการลุ้นว่าอังกฤษจะออกจากสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับ
ครับ
ให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ คุณสุโชติครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยนะครับ มาคุยมาให้ความรู้ มาให้แนวโน้มมามองตลาดหุ้นกับเรา นี่จะเป็นประโยชน์นะครับ ในการเอาไปปรับใช้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง